กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้ากิจกรรมปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยพร้อมกันทั่วประเทศมอบของขวัญปีใหม่ 2566 ให้ผู้สูงอายุกว่า 10 ล้านคนมุ่งเสริมสุขภาพเพิ่มความสุขให้ผู้สูงอายุมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพค่ะ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารเปิดกิจกรรมปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยมอบของขวัญปีใหม่ 2566 ให้กับผู้สูงอายุโดยมีสำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปและโรงพยาบาลชุมชนร่วมถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
ครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าปี 2566 ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ครับและมีคนไทยอายุ 60 ปีเพิ่มขึ้นปีละ 1 ล้านคน ส่งผลให้ภายในปี 2576 ประเทศไทยมีประชากรผู้สูงอายุถึง28%ของประชากร รัฐบาลก็ได้มีการปรับแผนงานรองรับเพื่อให้เกิดการดำเนินการอย่างครอบคลุมในทุกมิติ สำหรับกระทรวงสาธารณสุขในฐานะองค์กรหลักด้านสุขภาพของประเทศครับได้ประกาศให้ปี 2566 เป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยมีนโยบายให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบและทั่วถึงทั้งร่างกายและจิตใจครับ
กับประกอบไปด้วยการคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุค่ะโดยอสม.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครอบคลุมผู้สูงอายุกว่า 10 ล้านคนให้โรงพยาบาลทุกระดับของกระทรวงสาธารณสุขมีคลินิกผู้สูงอายุเพื่อให้เข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุมีอย่างแน่ก็คือมีแว่นสายตา 500,000 อันค่ะ
ครับ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ 5 ล้านชิ้นฟันเทียม 50,000 ชุดรากฟันเทียมสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการใส่ฟันเทียมจำนวน 5,000 รากเพื่อส่งเสริมสุขภาพเป็นการเพิ่มความสุขให้ผู้สูงอายุมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพสนับสนุนให้ครอบครัวมีพลังในการดำเนินชีวิตเกิดความเข้มแข็งทางสุขภาพต่อไปค่ะ
ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทยนั่นเองค่ะ
อืม
แพทย์เฉพาะทางผู้สูงอายุโรงพยาบาลมหาราชนครราช